เงินประจำตำแหน่ง เงินค่ารถ เงินค่าน้ำมัน เป็นค่าจ้างหรือไม่ พบคำตอบได้ในรายการถอดสลักฎีกากับทนายกฤษทุถาวรครับ กรณีที่นายจ้างจะเลิกจ้างเพราะว่า ไม่อยากจะไม่ประสงค์จะจ้างลูกจ้างนี้ต่อไปแล้วก็ต้องมีการจ่ายค่าชดเชยแทนการเลิกจ้างนั่นนะครับ มันก็เลยจำเป็นที่จะต้องมาพิจารณากันให้เห็นชัดเจนไปว่าเงินประจำตำแหน่งเนี่ยนะครับหรือรวมทั้งเงินค่ารถเงินค่าน้ำมันเงินค่ารับรองเนี่ยเป็นเงิน ค่าจ้างหรือถือว่าเป็นค่าจ้างหรือไม่นะครับอันนี้เป็นเหตุผล ที่ต้องยกมากล่าวให้ท่านผู้ชม เข้าใจในรายละเอียดตรงนี้มากขึ้นทีนี้เราไปดูท่านผู้ชมครับไปดูอีกตัวหนึ่งครับ นะครับว่า ค่าน้ำมันเนี่ยนะครับค่าน้ำมันรถที่เรามักจะเรียกกันค่าน้ำมันรถเนี่ย เป็นค่าจ้างหรือไม่ นะครับศาลฎีกา นะครับในคำพิพากษาฎีกาที่ สองห้าห้าห้าทับสองห้าห้าสอง นะครับมีคำพิพากษาว่า พนักงานที่มีรถยนต์นะครับเบิกค่าน้ำมันรถยนต์เดือนละ ห้าพัน บาทเท่ากันทุกเดือนส่วนพนักงานที่ไม่มีรถยนต์เบิกค่าน้ำมันรถยนต์ได้เดือนละ สองพัน บาท โดยไม่ต้องนำหลักฐานใบเสร็จ ค่าน้ำมันที่ใช้จริงมาประกอบการเบิกค่าน้ำมัน เงินดังกล่าวจึงเป็นค่าจ้างนะครับลูกจ้างมีรถยนต์หรือกรณีที่ลูกจ้างมีรถยนต์แต่ไม่ได้ขับรถยนต์มาทำงานแล้วใช้สิทธิ์ เบิกค่าน้ำมันรถยนต์ทุกเดือนนายจ้างไล่ออกเหตุทุจริตได้หรือไม่ คืออย่างนี้ครับท่านผู้ชม อธิบายนิดหนึ่งก่อนครับว่า พนักงานคนหนึ่งเนี่ยเขามีรถยนต์นะครับนายจ้างเขาบอกว่าอ้าวคุณมีรถยนต์ใช่ไหมเราจ่ายค่าน้ำมันรถยนต์ให้คุณเดือนละ ห้าพัน บาท ส่วนพนักงานอีกคนหนึ่งไม่มีรถยนต์ แต่เราจ่ายค่าน้ำมันให้คุณเดือนละ สองพัน บาท นะครับทำอย่างเงี้ยเป็นประจำ นะครับโดยที่ไม่ต้องนำหลักฐานเป็นใบเสร็จ ที่เราไปเติมน้ำมันแล้วก็จะมีใบเสร็จออกให้เนี่ยนะครับไม่ต้องเอามาแสดงนะครับทุกเดือนก็จะมีเงิน ห้าพัน หรือ สองพัน เนี่ยจ่ายเข้าไปในธนาคาร ในบัญชีของลูกจ้างเป็นประจำนะครับทีนี้พออยู่มานะครับ นายจ้างก็เริ่มรู้สึก ไม่พอใจจะหาเหตุเลิกจ้าง <laughs> ลูกจ้างนะครับก็เลยบอกว่าลูกจ้างคนนี้นะครับไม่มีรถยนต์แต่มาเบิกค่าน้ำมันเดือนละ สองพัน บาท นะครับกรณีเช่นนี้เป็นการทุจริตก็เป็นการกล่าวหาลูกจ้างลูกจ้างเขาก็เลยเอาความเนี่ยมาฟ้องกับศาล ศาลก็เลยมีคำพิพากษาดังกล่าวที่ผมได้ที่ผมได้กล่าวไปทีนี้คำพิพากษามาดูคำพิพากษาตอนตอนท้ายนะครับศาลวินิจฉัยว่า ค่าน้ำมันรถยนต์เป็นเงินที่จ่ายค่าตอบแทนการทำงานตามปกติ ของวันทำงานจึงเป็นค่าจ้าง นะครับลูกจ้างได้รับเงินค่าจ้างเดือนละ สามหมื่น บาทการที่ลูกจ้างเป็นผู้จัดการฝ่ายขายมีรถยนต์แต่ไม่ได้ขับรถยนต์มาทำงานแล้วใช้สิทธิ์เบิกค่าน้ำมันรถยนต์ทุกเดือนจึงถือว่าลูกจ้างเจตนาทุจริตเบิกค่าน้ำมันรถยนต์ไม่ได้การที่นายจ้างเลิกจ้างลูกจ้างโดยไม่ได้กระทำความผิด นะพิพากษาให้นายจ้างจ่ายค่าสินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า สามหมื่น บาทพร้อมดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปีนับแต่วันฟ้อง และค่าชดเชย สามหมื่น บาท พร้อมอัตราดอกเบี้ยร้อยละ สิบห้า ต่อปีจนกว่าจะชำระเสร็จให้แก่โจทก์หรือลูกจ้างนั่นเอง สรุปง่ายๆครับท่านผู้ชม ถ้านายจ้าง ตกลงกับลูกจ้างว่าจะจ่ายค่าน้ำมันให้ นะครับเดือนหนึ่ง สามพัน ห้าพัน หรือ สองพัน ก็แล้วแต่ ถ้าตกลงกันไว้ว่าไม่ต้องมีการนำใบเสร็จนะครับมาเบิกค่าน้ำมันดังกล่าวจะเป็นค่าจ้าง นะครับเมื่อลูกจ้างถูกเลิกจ้างจะด้วยเหตุผลยังไงก็ตามนะครับค่าน้ำมันดังกล่าว จะเป็นค่าจ้าง นะครับซึ่งจะต้องถูกนำไปคิดนะครับให้กับลูกจ้าง ในการเลิกจ้าง เป็นค่าจ้างเป็นรายเดือนนั้นนั่นเองนะครับแต่ถ้า นายจ้างนั้นจ่ายค่าน้ำมัน นะครับโดยลูกจ้างจะต้องนำหลักฐานใบเสร็จค่าน้ำมันที่ใช้จริงนะครับมาประกอบในการเบิกค่าน้ำมัน นะครับกรณีดังกล่าวนี้กรณีหลังเนี่ยนะครับค่าน้ำมันนั้นน่ะไม่ถือเป็นค่าจ้าง อีกครั้งหนึ่งนะครับถ้ามีข้อกำหนดว่า ลูกจ้างจะต้องนำใบเสร็จนะครับมาเบิกตามจริง นะครับค่าน้ำมันตัวนี้นะครับจะไม่ถือเป็นค่าจ้าง นะครับ ครับรายการถอดสลักฎีกากับผมทนายกฤษวันนี้ก็หมดลงเวลาหมดเวลาลงเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมสามารถติดตามผมได้ในรายการถอดสลักฎีกาผ่านทางช่องทาง Facebook หรือ YouTube ถอดสลักฎีกาหรือขอท่านผู้ชมกรุณาช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามผมนะครับเพื่อจะได้ติดตามชมรายการนี้ในมุมมองของศาลฎีกาเกี่ยวกับคดีแรงงานนะครับ สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้ว ขอทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ